เอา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 ยังไงครับยังไงครับ โอ้ควันขโมงอีกแล้วควันขโมงอีกแล้ว โอ้ โอ้ เออ โอ้ โอ้ สวัสดีครับคลิปนี้อยู่กับ ทีมงานผู้ใหญ่เที่ยงครับ อยู่ที่อำเภอปรางกู โอ้สวัสดีครับ มาวิ่งไกลแท้ มาวิ่งไกลเนาะ <laughs> โอ้เอา เอ้ยืนยืนฝั่งนี้ดีกว่า โอ้ โอ้รอรออูช่างอันครับ แหม ยืนยากครับยืนยาก เอา กันครับเสียแม็กก็มาครับเสียแม็ก เออ สวัสดีครับ <laughs> ฮะ เหลือแค่นี้เอง <laughs> อยู่ในรถ ที่เด็ดลำดวนก็มาครับ มาวิ่งอยู่ที่อำเภอปรางกู จังหวัดศรีสะเกษครับ ลอกสระเก่า น่าจะขุดไว้ปีที่แล้วแล้วแหละนี่ ยืนด้านบนกันแล้วกันครับไม่มีที่ยืนเลย ตรงนู้นก็ทำอะไรกัน โอ้ จะได้เห็นรถขุดด้วยครับโอ้ลมหนาว เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ รุ่นยอดฮิต น่าจะสุดแค่นี้แหละ ดูทรงแล้วครับ หรือจะลงอีก โอ้ดินดาดดินดาด โอ้ งานเที่ยวครับโอ้ลมแรงโอ้ ลมแรงมากวันนี้ เอาเต็มเรียบร้อย ลุยครับ ทางขึ้นบ่อชันๆหน่อย เอาต่อไปเสี่ยแม็ก เออมาวิ่งไกลพอสมควรครับ มีอยู่เจ็ดคันครับรถดำ รถก็เยอะอยู่ครับ คงไม่ค่อยไกล ฝาข้างดำหมดแล้วเสี่ยแม็กนี่โอ้แสดงว่าจัดเต็มนะแสดงว่าจัดหนักมาเลย ฝาข้างดำหมดเลย โอ้ที่ยืนถ่ายก็ยากครับ โอ้แต่ดังแต่ดัง เออ โอ้ลมแรงครับ ยอดเลย น่าจะเป็นงานแบกเนาะ แบกให้เต็มกล่องอ่ะขึ้นบ่อมันจะมันดีครับ แต่เสียดายเป็นงานเที่ยว อ๋อใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว โอ้ โอ้เหยียบคันเร่งหน่อย <laughs> คันนี้เขาขึ้นบ่อค่อยเหยียบคันเร่งได้เลย <laughs> คันเร่งนี่ไม่แตะเลยครับ สายชิวอยู่แล้วเสี่ยแม็ก ตัวตึงอูอีสานใต้เลยตัวท็อปอูอีสานใต้ครับ สายควันนี่คันนี้นี่ มาดูสายควันครับ ควันขโมงไหมงานนี้ ไก่เต็มแล้วคุณปู่ มาชมคุณปู่ขึ้นบ่อกันหน่อย อ๋อยังไม่เต็มอีกครับ โอ้ใส่เหมือนแบกด้วยเนี่ย งานเหมาหรือเปล่า โอ้เอา สายควัน ควันออกดีจริงๆครับ โอ้ สิงห์ไฮเทค เสียงอะไรอ่ะ ฝาท้ายหรือเปล่า รถประจำทีมงานครับ อะไรเต็มแล้วครับ ป้า น่าจะถมคนละที่นะใส่ไม่เท่ากันครับ โอ้ พลังไฮเทคครับ เอา เสียงท่อ โหดแท้ แปด อี หรือ เจ็ด อี คันนี้ โอ้มีแต่ท้ายอู่ช่างอันด้วยนี่ทีมงานนี่นี่ เอาใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว เอาลุยครับ โอ้ เกือบไม่รอดเหมือนกันนะเมื่อกี้นี่ เย้ ก็น่าจะพักกินข้าวก่อนหรือเปล่าเนี่ย เอามาชมสายเขียวครับ มีแต่คันมี ท่อปลายกรวยเลยครับ คันนี้แหละผมว่า จะรอดไหมเพราะ ตรงเนี้ยเริ่มหนืดแล้วเนี่ย มารอชมครับ ใกล้เต็มแล้วครับ เอา ลุยครับ ยังไงครับยังไงครับโอ้ ก็ได้เฉยเลย รถหล่อขุนหาญครับ จากอำเภอขุนหาญ ตัวตึงอู่ช่างอันเช่นกันครับคันนี้ ไม่ค่อยได้เจอกันครับ เอามาชมอีกรอบครับ เฮ้ย โอ้ แหม สะดุ้งเลย โอ้ แตรก็ดังดีจริงๆเลยแตรเนี่ย โอ้ น่าจะโมโซเลนอยมั้งเนี่ย หรือเดิมๆ ลั่นเอาเรื่องเลย มาดูรอบสองครับเสี่ยแม็ก เน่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  เอามาดูรอบนี้ครับ แน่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 ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น <laughs> เออ เหมือนจะไม่รอดนะดูทรงแล้ว <laughs> มาดูครับเสี่ยแม็ก เอา ลุย เอ้เน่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  ว้า เรียบร้อยเหมือนเดิมครับ เออเอา เหยียบหน่อยครับเหยียบหน่อย เอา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 ยังไงครับยังไงครับ โอ้ควันขโมงอีกแล้วควันขโมงอีกแล้ว โอ้ โอ้ เออ โอ้ โอ้ โอ้เสียแม็ก เสียแม็กสักอย่างครับ นี่ แรงอยู่แล้วครับ ไม่ต้องให้ดันท้ายก็ขึ้นได้ครับ นี่ ตัวท็อปอู่ช่างอันครับ เดี๋ยวพักกินข้าวก่อน เติมแรงก่อนครับ มาชมรอบสุดท้ายครับสายควัน มา โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้โหควันควันท่วมบ่อเลยงานนี้ เอาถอยตั้งหลักครับ โอ้ต้องดันท้ายแล้วต้องดันท้ายแล้ว โอ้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 เอาจนได้เลยเอ้ไม่ธรรมดาเว้ย สุดยอดสุดยอด เอาไปเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับสวัสดีครับ